เลข 36 และ 63 เสน่ห์แห่งรักแท้การเงินสำเร็จรุ่งเรือง เลข 3 กับเลข 6 นั้นเป็นตัวแทนของดาวอังคารมาคู่กับดาวศุกร์ดาวอังคารนั้นหมายถึงความห้าวหาญความพลุ่งพล่าน ความที่มีสมองคิดเฉียบเร็วเฉียบแหลม ลักษณะของปฏิภาณไหวพริบดีมาก กล้าลุย กล้าลงทุน กล้าที่จะแสดงออก ส่วน 6 นั้นเป็นตัวแทนของดาวศุกร์อารมณ์ความคิดจินตนาการและ 6 นั้นเป็นดาวที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับการเงินการลงทุน และลักษณะของเงินที่เป็นเงินเก็บหอมรอมริบ เงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่ ดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าความกล้าลงทุนของเลข 3 มาเจอกับความมีเงินมีทองและหัวการคิดการค้าของเลข 6 จึงเป็นคู่เลขที่ตำราโหราศาสตร์ท่านเรียกว่าคู่มิตร ความหมายของคู่มิตรก็คือ เมื่อมารวมกันแล้วจะเป็นมิตรเป็นสหาย และจะก่อให้เกิดความยิ่งใหญ่ความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ3และ6นั้น ถ้าหากว่าอยู่ด้วยกันแล้วจะเป็นเลขที่ทำให้มีหัวการคิดการค้าดี การลงทุนกล้าพูดกล้าเจรจา และมักจะได้เงินได้ทองสำเร็จเสียด้วย ในอีกมุมหนึ่ง 36 และ 63 จะเป็นเลขที่เป็นคู่ของความรักแท้ลักษณะของได้แต่งงานกันเลยนะ คนที่มีเลข 3663 นะอยู่ในเบอร์โทรศัพท์แน่นอน คนที่จะได้แต่งงานต้องมีเสน่ห์แรงก่อน เพราะฉะนั้นใครที่ครอบครองเลข 3663 อันดับแรกเสน่ห์แรงแน่นอน อันดับที่ 2 มักจะดึงดูดเอาความรักเอาคนที่เข้ามาเนี่ย มีคำว่าแท้เต็มไปหมดเลย เช่นอะไร เป็นเพื่อนแท้ ใครมี 3663 นะ มักจะได้เพื่อนแท้ มีมิตรแท้ มีคนที่เป็นคนรักแบบรักแท้ ดังนั้นเสน่ห์ของผู้ที่ได้ครอบครอง 36และ63 นั้นน่ะจะเป็นเสน่ห์ที่นำพาให้ได้พบได้เจอคนที่เป็นคู่แท้ของเรา จึงเป็นเลขที่วิเศษเหลือเกิน อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องระมัดระวังบริหารจัดการ แล้วก็มันจะตามเลข 36และ63 มา มันก็คือเรื่องของการบริหารเสน่ห์นั่นแหละ เนื่องจากเป็นเลขเสน่ห์แรง ดังนั้นย่อมมีผลข้างเคียง เวลาที่เราใช้เลข 36 หรือ 63 ไปในเบอร์โทรศัพท์ หรือแม้แต่เป็นเลขที่เป็นเลขทะเบียนบ้าน เป็นเลขที่เป็นเลขทะเบียนรถ มันก็จะเป็นเลขที่นำพาให้คนที่เข้ามาหาเราอ่ะเขารู้สึกว่าอยากมาผูกสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าดีในแบบที่เราคาดหวังเอาไว้นะก็คงไม่ยากไม่เย็นบริหารความสัมพันธ์เป็นเพื่อนพี่น้อง เป็นคนรักเป็นลูกค้าเป็นเจ้านายเป็นลักษณะของคนที่คบหากันเพื่อความลงตัวของชีวิตไงเช่นอยู่ในแวดวงการทำงาน แวดวงของการ ค้าธุรกิจใช่ป่ะ แต่ถ้าหากว่าเราอะใช้36หรือ63มันอาจจะมีเสน่ห์ที่เกินกว่านั้นคนที่เข้ามาหาเราบางทีโอ้โหเข้ามาจีบสารพัดเลยนะเข้ามาเสนอไมตรีในรูปแบบต่างๆจนเรารู้สึกว่าโอ้ยปวดหัวพอสมควรเลยดังนั้นมันจึงเป็นเลขแห่ง มหาเสน่ห์ซึ่งเราก็ต้องบริหารจัดการแล้วก็วางตัวให้ถูกเมื่อใช้เลข36หรือ63เช่นเดียวกันถ้าสมมติเราใช้ในเบอร์โทรศัพท์ อาการของ36หรือ63ที่จะเกิดขึ้นในขณะที่เราใช้โทรศัพท์ก็คือ ชอบมีคน มาจีบชอบมีคนมาเสนอไมตรีนะแต่ถ้ามองในแง่ของ เป็นการบริหารจัดการใช่ไหมถ้าเราใช้เบอร์โทรศัพท์ที่มี36หรือ63ใช่ไหมเราก็อาจจะใช้ไปในทางเจรจาค้าขายไง มาจีบขายของเลย มาคุยลักษณะเหมือนกับจะพิเศษเราก็ คุยราคาพิเศษไปเลย <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะได้ประโยชน์จากการที่เราใช้36หรือ63ใช่ไหมทีนี้ถ้าเรามองว่าจริงๆเราอยากใช้ให้ตรงประเด็นเลยอาจารย์36หรือ63เนี่ย ใช้ ติดต่อสื่อสารกับคนที่เป็นคนรักของเราโดยตรงนั่นแหละมันก็จะตรงประเด็นจริงๆไงหมายถึงว่าได้คบได้คุยได้พูดได้จากับคนที่เป็นคนรักแล้วก็สำเร็จได้ในที่สุดนี่คืออานุภาพของเลข36หรือ63เมื่อใช้ในเบอร์โทรศัพท์อันนี้ไม่ว่าจะใช้คุยแบบจะเป็นเสียงหรือพิมพ์หรือว่าส่งข้อความอะไรก็แล้วแต่เทคโนโลยีเขานะย่อมส่งผลหมดใช้ในความรักก็สำเร็จใช้ในทางการค้ารู้จักบริหารก็ได้เงินท่วมท้นเวลาคุยกับคนนะ สมมติคุยในทางการค้าใช่ไหมคนเขาก็รู้สึกว่าอยากให้ความร่วมมือเพราะได้ใจเขาไง คือ พอเราครอบครองเลข36หรือ63แล้วก็เป็นที่น่าจับตาแล้วก็เป็นที่ประทับใจ จะพบเจอพูดคุยเสนออะไรไปมันก็ดูดีไปหมดไงพอประทับใจเสร็จแล้วไอ้เรื่องของการเจรจาค้าขายมันก็มาทีหลังถ้าจะผูกสัมพันธ์ผูกไมตรีไอ้เรื่องขององค์ประกอบอื่นๆโปรไฟล์อื่นมันก็มาทีหลังเพราะพอใจเป็นเบื้องต้นนี่คืออานุภาพที่ดีของเลข36และ63ถ้า36และ63ไปใช้ในเลขบ้าน ร้านกิจการล่ะเป็นเลขที่บ้านเนี่ย ก็จะเป็นบ้านที่มีเสน่ห์ ถ้าเป็นโบราณเขาเรียกหัวกระไดไม่แห้งใช่ป่ะมีแขกใครไปมาเยี่ยมเยือนถ้าเป็นร้านน่ะโอ้โหก็ขายดีทั้งวันทั้งคืนแล้วลูกค้ากระเป๋าหนักด้วยนะ36หรือ63เนี่ยจะขายอะไรก็ได้ แต่ถ้าขายของ ราคาสูงก็ยิ่งดี หรือถ้าขายของราคาไม่สูงแต่ปริมาณการซื้อเยอะก็มีได้ดังนั้น36และ63จึงเป็นเลขที่ถ้าใช้ไปในทะเบียนบ้านใช่ไหมเป็นบ้านที่สามัคคีกลมเกลียวรักใคร่กันดี มีความเสน่หาบางคนบอกโหบ้านนี้ มีการลักษณะของวางแผนครอบครัวอย่างดีลูกดกโอ้โหกิจการขยายใหญ่โตอยู่แล้วมีความรักสามัคคีกลมเกลียวกันดีเป็นบ้านที่ไม่ค่อยจะมีความขัดแย้งกันมากเพราะว่ามันมีเสน่ห์มีเรื่องของความรักใคร่กลมเกลียวกันถ้าเป็นกิจการหรือร้านเนี่ยก็อย่างที่บอกมันก็เป็นเลขที่นำพาให้คนเนี่ยอยากจะเอาเงินเอาทองมาจ่ายมาใช้นะถ้าเกิดว่า ทำธุรกิจแล้วมีเลข3663นี่นะแต่ก็ต้องดูเลขอื่นประกอบนะแต่อาจารย์พูดสมมติว่า36หรือ63เฉพาะ2เลขนี้เนี่ย ก็จะเป็นร้านที่เก็บเงินเก็บทองเก็บยอดขายได้ดีแล้วก็จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะทำโน่นทำนี่ให้มันเกิดเป็นผลกำไรเป็นสินค้าเป็นนวัตกรรมเป็นธุรกิจขึ้นมาดังนั้นเนี่ยถือเป็นเลขที่ดีและเหมาะสมกับการทำธุรกิจและได้เงินสะพัดเงินคล่องเงินก้อนเช่นเดียวกันทีนี้36หรือ63ถ้าไปอยู่ในทะเบียนรถนะก็จะเป็นรถที่มีเสน่ห์ไง อาจจะมีรูปลักษณ์ที่สวยซื้อมาแล้วเป็นที่ประทับใจ คนเห็นแล้วรู้สึกว่า ชื่นชมไปด้วยกับเราทำนองนี้นะมันเป็น เลขที่ทำให้สิ่งที่ครอบครองมันมีเสน่ห์ไปหมดไงดังนั้นถ้าเกิดมียานพาหนะนะจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่นะทะเบียน36หรือ63มันก็จะเป็นรถที่แบบหลายคนบอกขอมาใช้ขอมานั่งด้วยคนแล้วก็ถึงไม่ได้นั่งใช่ไหมก็ชื่นชมนะขับไปไหนมาไหนมีแต่คนมองรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันโดดมันเด่นหรือถ้าสมมตินะ ซื้อมาคู่กันเลยรุ่นเดียวกันสีเดียวกันเลยกับอีกเพื่อนอีกคนนึงนะถ้าทะเบียน3663นะเวลาใช้แล้ว เวลาซื้อแล้วมันจะมีการตกแต่งหรือไม่ก็แล้วแต่แต่มันจะมีเสน่ห์ดึงดูดมากกว่าเพราะพลังของตัวเลขแม้แต่คนมองไปเนี่ยมองเลขไปอ่ะ เราคุยถึงทะเบียนรถใช่ไหม รถ2คันสีเดียวกันรุ่นเดียวกันพอผู้คนมองเลขไปแล้วเนี่ยเห็นเลข36หรือ63นะเขาจะมีความรู้สึกถึงความชื่นชมถึงความประทับใจมากกว่าเลขอื่นซึ่งเป็นเลขที่อาจจะ มีลักษณะอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นพลังของ36หรือ63ที่อาจารย์พูดประมวลลงมาทั้งหมดเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นเลขที่มีพลังมหาเสน่ห์ เลขที่มีพลังความรัก อย่างเต็มเปี่ยมรักนี้เป็นรักแท้ได้แต่งงานเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มุ่งหวังคาดหวัง อยากจะใช้เลข36หรือ63เนี่ยไปในทางที่สร้างตัวสร้างครอบครัวดีสร้างธุรกิจดีเหมาะสมกับการใช้ได้ในระยะยาวจะได้ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนอีกทีหนึ่งตอนที่เราจะต้องไปอะไรอะไปทำการ เปลี่ยนตอนที่ช่วงอายุ ที่มันจะมากแล้วหรือว่า หลายๆคนเลยใช้เลขบางเลขก่อนแต่งงานหลังแต่งงานต้องมาเปลี่ยนถ้าเรามองระยะยาวเราพร้อมแล้วที่จะสร้างตัวสร้างครอบครัวนะใช้36หรือ63ส่วนใครที่มองว่าอยากจะศึกษาลึกๆเข้าไปเข้ามาเรียนรู้กับอาจารย์ได้ใครที่มองว่าไม่ได้มีเวลาศึกษาแต่อยากให้อาจารย์หาเลขให้มันจำเพาะเจาะจงกับตัวเราเลยเลขทะเบียนบ้าน นะเลขทะเบียนรถอาจารย์จัดหาทะเบียนรถให้ด้วยเลขซิมโทรศัพท์อาจารย์จัดหาซิมโทรศัพท์ที่เหมาะสมถูกต้องกับดวงเพราะว่าเลขที่ถูกต้องนั้นจะไม่ได้มีดีแค่1คู่แต่มันจะต้องมีร้อยเรียงกันถูกต้องตามหลักหมดทุกๆตัวดังนั้นใครที่อยากเรียนรู้ก็มาเรียนในคอร์สออนไลน์เรียนได้ทุกที่ทั่วโลกตลอดไปสามารถที่จะสอบถามได้ตลอดชีวิตใครที่อยากจะได้เลขที่ดีเหมาะสมเลขโทรศัพท์เลขทะเบียนรถก็ให้อาจารย์จัดหาให้ได้และอย่าลืมว่าเลขศาสตร์นั้นเป็นศาสตร์ที่มีอิทธิพลกับชีวิตของเรานะตลอดชีวิตเราเลือกเลขที่ดีก็เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีให้เลขนั้นเข้ามาปรับเข้ามาปรุงเข้ามาเสริมนะสิ่งที่ต้องการมากๆคือให้มีมหาเสน่ห์ให้มีอำนาจบารมีมีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาขอให้ทุกคนได้ครอบครองและได้เรียนรู้เลขศาสตร์ที่ดีที่สุดสำหรับตนเอง